คนอยากรวยต้องทำธุรกิจจริงไหมครับ ธุรกิจก็มีสองประเภท จริงไหมครับ อุปโภคกับบริโภคนี่ทำแล้วรวยแน่ๆ ระหว่างของกินกับของใช้อะไรรวยกว่ากันครับ ของกินกับของใช้
ของกิน
ของกิน ของกินระหว่างอาหารกับเครื่องดื่ม อะไรทำตลาดได้ง่ายกว่ากัน
โภค เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม ในบรรดาเครื่องดื่มนอกจากน้ำเปล่าแล้ว อะไรทำตลาดหรือขายดีที่สุด
กาแฟ
กาแฟ ใช่ไหมครับทำไมต้องเป็นกาแฟรู้ยังครับ ก็เพราะว่ากาแฟนะครับมันทำตลาดได้ง่ายและมากที่สุด ตลาดกาแฟใหญ่ครับตลาดกาแฟใหญ่ ประชากรโลกครับมีประมาณ หกพัน กว่าล้านคนครับดื่มกาแฟกันวันละเท่าไหร่รู้ไหมครับ
สี่พันล้านถ้วย
สี่พัน ล้านถ้วย ต่อวัน ใหญ่ไหมตลาดกาแฟใหญ่ไหมครับ
ใหญ่
ตลาดกาแฟใหญ่ สี่พัน ล้านถ้วยต่อวัน ในแบรนด์รวยจะเขียนว่ารู้ไหมว่านะครับ ในเอเชียไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม ห้า ห้าประเทศเนี่ยครับ ดื่มกาแฟกันวันละ
สี่ร้อยล้านถ้วย
สี่ร้อย ล้าน ต่อวัน ซอยย่อยมาหน่อย ในประเทศไทยเรานะครับ ดื่มกาแฟกันเท่าไหร่
สี่สิบล้านถ้วย
สี่สิบ ล้านถ้วย เห็นเห็นเงินไหมครับ เห็นตลาดไหม เงินหล่นจากฟ้า ใครคว้าก็รวย วันนี้นะ ถ้ายอดขาย สี่สิบ ล้านถ้วยต่อวัน เราขายแก้วละ สิบ บาท สมมุติ
ถูก
สิบ บาท ยอดขายเท่าไหร่ครับ ในประเทศไทย เอาแค่ประเทศไทย
สี่ สี่ร้อยล้านบาท
สี่ร้อย ล้านต่อเท่าไหร่
ต่อวัน
ต่อวัน ถ้าเราแบ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ แบ่งได้ไหมครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
สี่ล้านบาท
สี่ล้านบาทต่อวัน นี่คือเราขอแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในตลาดกาแฟบ้านเรา แล้วตีต่ำที่ สิบ บาทต่อซองต่อแก้ว รวยยังฮะ รวย แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเราแบ่งได้ไหม
ยาก
ต้องลงทุนเท่าไหร่
เป็นล้าน
เป็นล้าน แต่วันนี้ Organogold ฉลาดครับ เอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาใส่ในเครือข่าย แล้วกระจายไปทั่วโลก ผลลัพธ์อันดับหนึ่งเลย ในเวลาแค่ ห้า ปีครับ มีคนที่ทำ Organogold ทำระบบ network นี่ครับ แต่เอาสินค้าเป็นกาแฟนำเนี่ยครับ มีรายได้สูงสุดในโลก หก นะครับ ใน แปด คน แล้วทำยังไงครับ เริ่มต้นง่ายๆ สมัคร หกร้อย ได้เว็บไซต์ขยายงาน สามสิบหก ประเทศ ง่ายไหมครับ สมัคร หกร้อย ได้เว็บไซต์ขยายงาน สามสิบหก ประเทศ เว็บไซต์ทุกมีทั้งหมด สิบ ตอนนี้มีกี่ภาษาครับ สิบห้า ภาษา ห้า ทวีปนะ เพราะฉะนั้นครับ Organogold จะขยายไปอีก ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ประเทศ นี่เราเพิ่งเริ่มเองนะ เราเพิ่งเริ่มเอง ประเทศไทยเป็นประเทศที่ ยี่สิบหก แสดงว่าเป็นโอกาสของใคร โอกาสของเราเริ่มต้นจากการแบ่งตลาดหนึ่งกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของกาแฟกี่บาทครับ หกร้อย บาททำได้ไหมครับ ทำได้ ทำหนึ่งธุรกิจได้รายได้เจ็ดช่องทางดีไหมครับ ดี และนี่คือรายได้ที่แตกต่างทั้งเจ็ดข้อ ข้อที่หนึ่งครับ รายได้จากการขาย ธุรกิจต้องมีการขายเกิดขึ้น แต่กำไรจากการขายของธุรกิจกาแฟเยอะครับ Organogold ครับ เราจะได้ ห้าสิบถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมครับ เยอะได้ยังไง ของเราสามารถขายแบบกล่องก็ได้ แบบแก้วก็ได้ ถ้าเป็นกล่องเราคิดดูนะครับ ราคากาแฟเราถูกที่สุดนะครับ กล่องที่ถูกที่สุดก็คือตัวลาเต้ Black Coffee ก็คือ
สาม
สามร้อยแปดสิบห้า บาท
ห้า
ขายได้ที่เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยเจ็ดสิบ
ห้าร้อยเจ็ดสิบ กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จากราคาถูก
นี่คือเป็นกล่อง แล้วเป็นซอง หน่วยย่อยที่สุดของกล่องกาแฟเรายังมีซองด้วย ซองขายเป็นแก้วได้อีก นะครับ ซองหนึ่งถูกสุด สิบสาม บาท แพงสุด สามสิบ บาท สิบสาม บาทเนี่ย เราไปขาย สี่สิบ ได้ไหม
ได้
ไปขายห้าสิบ
เป็นแก้ว
ได้ไหมครับ ทำเลดีๆหน่อยขายได้ร้อยได้ไหมครับ
ได้
ร้อยห้าสิบ ได้ไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราขายได้ถึง ร้อยห้าสิบ กับทำเลดีๆในห้างอย่างนี้ครับ เราได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
พันกว่าเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นที่มาของรายได้ มีธุรกิจเครือข่ายหรือขายตรงยี่ห้อไหนไหมครับ ที่ให้รายได้ถึง พันเปอร์เซ็นต์ ไม่มี นี่คือจุดเด่นข้อที่หนึ่ง กำไรจากการขาย ห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ตีแตกไหมครับ ตีแตกในระบบของ อ่า เครือข่ายทั่วไป ผมเปรียบเทียบนะ เราจะได้กำไรจากการขายไหมครับ ไม่หรอก เพราะว่าเขารู้ราคาสมาชิกกันหมดแล้ว แต่ Organogold เราสามารถแปลงกาแฟมาเป็น เป็นแก้วได้ แสดงว่ารูปแบบการทำตลาดไม่เหมือนใคร นี่คือรูปแบบใหม่ที่ทำให้เราเกิดผลกำไร ขายที่ไหนได้บ้าง ตลาดนัดได้ไหมครับ
ได้ครับ
โรงเรียน โรงแรม ร้านค้า ร้านกาแฟ ได้ไหมครับ ได้ ข้อที่หนึ่งจบครับ เคลียร์ไหมข้อที่หนึ่ง ง่ายไหม ง่ายนะ ข้อที่สองครับ ข้อที่สองแล้วเราจะเอากาแฟที่ไหนมาขาย เราจะเอากาแฟที่ไหนมาขายครับ เราต้องดูก่อนว่า เราจะเอากาแฟที่ไหนมาขาย ก็จะมีแพ็กเกจสามแพ็กเกจการลงทุน มาดูครับจุดเด่นของแพ็กเกจเรามีอะไรบ้างที่เป็นจุดเด่นนะครับ แพ็กเกจเรามี bronze silver gold ครับ แพ็กเกจบรอนซ์มีสินค้าทั้งหมด สิบสอง กล่องครับ จุดเด่นคือในการเปิดตลาดเราต้องมีสินค้าครบทุกรสชาติ ซึ่งแตกต่างกว่ากาแฟท้องตลาด ท้องตลาดจะมีแบบกาแฟดำหรือ three in one ถูกต้องไหมครับ แต่ของเรามีครบทุกรสชาติ เช่นกาแฟผสมโกโก้ก็มี กาแฟผสมโสมก็มี กาแฟผสมสมุนไพรจีนที่เป็นสปอร์ตเห็ดหลินจือก็มี กาแฟ three in one ก็มี กาแฟดำก็มี เพราะฉะนั้นกาแฟเราครบทุกรสชาติ ดังนั้นเนี่ยในการเปิดตลาดนะครับ สินค้าแพ็กเกจบรอนซ์นะครับ มีกาแฟ สิบสอง กล่องแต่ ไม่ครบทุกรสชาติ ราคาจึงไม่แพงมากอยู่ที่ ห้าพัน บาท เห็นไหมครับ ห้าพัน บาท เนี่ยคือความต่าง แล้วการลงทุนของเรามีผลในค่าบริหารงานในข้อที่สามถัดไปอีกนะครับแพ็กเกจวันครับเราจะได้ค่าบริหารที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายสูงสุดต่อสัปดาห์
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอเคไหมครับนี่คือความต่างและจุดเด่นของแต่ละแพ็กเกจแพ็กเกจที่สองเราเรียกแพ็กเกจ Silver ครับแพ็กเกจ Silver มีกาแฟสามสิบห้ากล่องนะราคาแพ็กเกจการลงทุนครับที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทเนี่ยครับมีกาแฟสามสิบห้ากล่อง สามสิบห้ากล่องแต่ครบทุกรสชาติในการเปิดตลาดใหม่ๆเราจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราเปิดด้วยการขายในการเริ่มต้นถ้าเราขายได้วันละสองกล่องเดือนกี่กล่องครับ
หกสิบ
เดือนหนึ่ง
หกสิบ
หกสิบกล่องสามสิบห้ากล่องพอขายไหมครับ
ไม่
ไม่พอขายจุดเด่นของ Silver ก็คือเราจะได้ค่าบริหารทีมมากขึ้นครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วรายได้สองสูงสุดต่อสัปดาห์เพิ่มขึ้นครับที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท นะครับแต่ถ้าเกิดเปิดตลาดใหม่ๆเราสามารถปรับเปลี่ยนธุรกิจของเราได้ ข้อที่สองเป็นการแพ็กเกจประเมินตลาดแล้วกันถ้าเราของไม่พอขายแสดงว่าเราปรับเปลี่ยนได้ไหมครับได้แพ็กเกจที่สามครับคือแพ็กเกจ Gold แพ็กเกจ Gold Pack นะครับมีแปดสิบแปดกล่อง แปดสิบแปดกล่องถ้าเราเป็นนักธุรกิจเราจะวิเคราะห์ว่าแปดสิบกล่องแปดกล่องนี้เอาไปไหนบ้าง ดื่มเองกี่กล่องดีครับ ดื่มเองสี่กล่องห้ากล่อง
สี่กล่อง
อ่าเดือนหนึ่งสี่ห้ากล่อง ในการเปิดตลาดมีการแจกกาแฟไหมครับแจกกาแฟ ในการแจกกาแฟจะเป็นการเปิดตลาด Organogold ที่ง่ายที่สุด แจกเท่าไหร่ดีครับ แจกเท่าไหร่
สองคนสองซอง
สองซองจองตลอดชีวิตการแจกกาแฟนะครับถ้าเราแจกเป็นกล่องต่อวันการันตีรายได้ได้เลยนะครับมีสถิติมาแล้วเขาเรียก เค พี ไอ จะได้เดือนละประมาณแสน ถ้าเราแจกวันละกล่องได้เดือนละแสนกล้าแจกไหมครับ แสดงว่าเดือนแจกกี่กล่อง สามสิบนะแจกสามสิบแล้วเมื่อกี้ดื่มเองแจก มีการขายเกิดขึ้นไหมครับ ในการที่เราแจกไป สามสิบกล่อง สาม สาม เก้าประมาณ หนึ่งพัน ซองเป็นไปได้ไหมครับว่าที่เราจะมีลูกค้าเข้ามาสิบคนแสดงว่าถ้าเกิดมีลูกค้า หนึ่งคน เราก็จะขายกาแฟได้อย่างน้อยเดือนละประมาณกล่องสองกล่องจริงไหมครับสิบคนได้กี่กล่องครับ ยี่สิบ ยี่สิบละเมื่อกี้บวกกับ แจกอีกสามสิบเป็นเท่าไหร่ครับห้าสิบสี่กล่องนะ ในวันนี้ถ้าเกิดเราทำธุรกิจจำเป็นนะครับต้องมีการสำรองสินค้าไว้เพื่อสนับสนุนการทำธุรกิจเราเรียกสต็อก
Nothing
เท่าไหร่ดีครับการสต็อกหลักการสต็อกคือสองเท่าของลูกค้าจริงไหมครับลูกค้าเราขายได้ยี่สิบกล่องแสดงว่าสต็อกเท่าไหร่ครับ
สี่สิบ
สี่สิบรวมกับเมื่อกี้เป็นเก้าเท่าไหร่ครับ เก้าสิบสี่กล่อง แพ็กเกจโกพอทำตลาดได้ในหนึ่งเดือนไหมครับได้เนาะ แปดสิบแปดกล่องครับ
ไม่ถึงเดือน
ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท
ไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนแต่เราก็สามารถประเมินธุรกิจได้ว่าเราสามารถทำตลาดกาแฟได้ ถูกไหมครับค่าบริหารทีมเราได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และนะครับจ่ายสูงสุดต่อสัปดาห์ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท วันนี้ถ้าเกิดเราเลือกผลลัพธ์จากการทำธุรกิจ ถ้าเราเลือกผลลัพธ์นะครับเราจะเลือกสัปดาห์ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพัน หรือ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดีครับ
เจ็ดหมื่นห้า
ถ้า เจ็ดหมื่นห้าพัน แสดงว่าเราต้องลงทุนในแพ็กเกจ
โก
Gold ใช่ไหมครับโอเควันนี้เรารู้แล้วครับตัวเรา เลือกแพ็กเกจที่คุ้มค่านะครับก็คือแพ็กเกจ Gold Pack ในการบริหารนี่ข้อเลยได้ข้อที่สามนะ ในการบริหารทีมเราทำแค่สองสายงานซึ่ง ในการทำแผนธุรกิจเขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยครับในหนึ่งปีเราสามารถสร้างสายงานได้ที่ สองจุดเจ็ดห้า สาย Organogold เป็นแผนแบบไฮบริดคือการนำผสมผสานระหว่างแผนแบบสองสายงานเร็วตอนต้น กับ Unilevel
มั่นคงตอนปลาย
มั่นคงตอนปลายอ่ะเราเลือกแพ็กเกจ Gold แล้วเราเลือกแพ็กเกจ Gold แสดงว่าเราได้ค่าบริหารทีมกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในกาแฟแพ็กเกจ Gold นี้มีทั้งหมดกี่กล่องครับแปดสิบแปดกล่องตีมากี่ซอง
แปดสิบแปดกล่อง
สองพัน
สองพัน ซองแสดงว่าเราแบ่งมา สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าเรามาเพื่อเปิดตลาด สองพัน ซอง
สองร้อยซอง
อ่า สองพัน ซองก็แบ่งมาเท่าไหร่ครับ
สองร้อย
สองร้อย ซอง สองร้อย ซองเป็นไปได้ไหมครับว่าเราจะได้สองคนในการที่ ทำธุรกิจกับเราอาจจะมีคนปฏิเสธบ้างแต่เขาจะเป็นลูกค้าเราจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นในการเริ่มต้นทำธุรกิจเราแบ่งสินค้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ของ แพ็กเกจ Gold และเราก็เริ่มเปิดตลาด แต่เราต้องการคืนทุนให้เร็วที่สุดจริงไหมครับ มาดูหลักการคืนทุนเลย หลักการคืนทุนครับ ง่ายๆครับทำสามข้อหนึ่งชวน สองช่วย สามสอน ชวนสองคนครับ แจกกาแฟไปสองร้อยซองตีกี่เปอร์เซ็นต์ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองร้อยซอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้กี่คนครับ
คนกว่า
สองคนเป็น A คน B คนเป็นไปได้ไหมครับ นี่ตีทำแบบสุดๆเลยนะสองร้อยซองขอ
ได้
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองได้สองคนชวนสองคนแนะนำแพ็กเกจเล่าให้เขาฟังว่าแพ็กเกจที่ดีที่สุดคุ้มค่าที่สุดและผลตอบแทนมากที่สุดคือแพ็กเกจ
โอ้
Gold เราได้ค่าแนะนำเท่าไหร่ครับ
สามพันห้า
สามพันห้า
สามพันห้าร้อย ในแพ็กเกจนี้
ยี่
สามพันห้าร้อย ทำได้ไหมครับดีที่สุดคุ้มค่าที่สุดให้ผลลัพธ์มากที่สุดเขาจะเห็นคำว่าคุ้มจึงลงทุน ลงโก แนะนำ A เป็นโก B เป็นโกค่าแนะนำสองคนนี้กี่บาทครับ
คนละสามพันห้า
เจ็ดพัน
สามพันห้าร้อย
เจ็ด
นะครับค่าบริหารทีมคิดอย่างนี้ครับถ้าโกคู่โกลักษณะนี้เราจะได้ ห้าพันสี่ร้อย ครับ รวมข้อที่สองข้อที่สามเข้าด้วยกันเพราะว่าเป็นรายได้รายสัปดาห์เราจะได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย แนะนำสองคนได้ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ชวนสองคนได้ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย คุ้มไหมฮะ คุ้มไหม คุ้มแล้วกาแฟหมดยังเพิ่งหมดไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองแค่สองร้อยซองเอง รายได้กลับมาสองร้อยซองกี่บาทครับ สี่พัน ได้มา หมื่นสองพันสี่ร้อย กำไรไหม กำไร วันนี้ครับเราชวนเสร็จแล้ว ต่อไปทำไงต่อ ช่วย
ช่วย
เราลงไปช่วย A ให้ได้สองคน B ให้แตกออกเป็นสองคน เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ การขยายตัวลักษณะนี้ A กับ B ได้เท่าไหร่ครับ หมื่นสองพันสี่ร้อย
หมื่นสองสี่ร้อย
หมื่นสองพันสี่ร้อย คำว่าช่วยก็คือช่วยเขาได้ตังค์เหมือนเราเนี่ยครับ โอเคไหม
ช่วยเพื่อนให้ได้เหมือนเรา
ช่วยเพื่อนให้ได้เหมือนเราอย่างเงี้ย เราได้อะไร เราได้คู่นี้ครับ ห้าพันสี่ร้อย
คู่ใน
ครับ คู่นี้
คู่นอกคู่ในคู่นอก
อ่า คู่นี้เราได้เท่าไหร่ครับ
สี่
ห้าพันสี่ร้อย ค่าแนะนำเราได้ไหมครับ
ไม่ได้
เพราะเราไม่ได้แนะนำแต่ A กับ B ได้ใช่ไหมครับ เราได้ทั้งหมดรวมนะครับ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ชวนช่วยต่อไปทำไงต่อครับ
สอน
สอนครับ สอนให้ใครสอนต่อได้
สี่สี่คน
สี่คนเนี่ย
สี่คนด้านล่าง
ถ้าเกิดเขาช่วยกันจะเร็วขึ้นไหมครับ
เร็วขึ้น
เร็วขึ้นมีการขยายตัวไปคนละสองครับ แผนนี้แสดงว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้กี่ได้เท่าไหร่ครับ
หมื่นสองสี่
หมื่นสองสี่
หมื่นสองพันสี่ร้อย เอ บี ได้เท่าไหร่ครับ
หมื่นสองสี่
หมื่นแปดร้อย
แล้วคุณได้เท่าไหร่ อ่ะคุณได้คู่นี้ครับ
สอง
หนึ่งคู่
สองหมื่นสี่พันร้อย
สองคู่ สามคู่ สี่คู่ ได้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นหนึ่งพันหก
สองหมื่นหนึ่งพัน
พันร้อย
ร้อย
หกร้อย รวมทั้งสามก้อนเข้าด้วยกัน ในการขยายไปแค่สามชั้น เป็นเงินเท่ากับ สี่หมื่นสี่พัน
สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย
แปดร้อย ถามว่า
คืน
คืนทุนยังครับ
กำไร
กำไรไม่ใช่แค่กำไรครั้งนี้ครั้งเดียว กำไรจากนี้เป็นต้นไปกำไรตลอดชีวิต
ตลอด
เพราะว่าสองคนแรกเราออกแรงทำงาน จากนั้นระบบทำงาน วันนี้อยู่ที่โอกาสแหละครับว่าเวลาเราชวนเราก็ไม่ชวนแค่ A กับ B ใช่ไหมครับ ไม่จำกัดการชวน เราสามารถชวน C D E F G ได้ด้วย C D E F E G อยู่ตรงไหนครับ ไม่ซ้ายก็ขวา อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนครับ
ล่าง
อยู่ข้างล่าง ยอดขายที่เกิดขึ้นกับ C D E F G จากนี้เป็นต้นไปจะต่อ A หรือ B นะครับ วันนี้ผมชวนทุกท่านนะมาเป็น A มาเป็น B กัน สมัครก่อนได้โอกาสก่อนไหมครับ และบริษัทยังไม่เปิดตัว เปิดตัววันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เลือกก่อน สำเร็จก่อน ต้นน้ำรวยแน่นอน โอกาสนี้เป็นของทุกท่าน วันนี้ผมเล่าให้ฟังหน้าที่ของท่านก็คือเลือกตัดสินใจ โอเคไหมครับ ครับ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ
ทุกท่านครับ ภาพนี้นะครับผมกำลังจะบอกถึงเรื่องของ เค พี ไอ นะครับก็ก่อนที่ผมเองนะครับจะ สรุปทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ให้ท่านได้วิเคราะห์แล้วก็เริ่มต้นไปกับเรานะครับท่านอาจจะกำลังกังวลดูว่าเอ๊ะแผนการตลาด OG นั้นทำได้จริงไหมนะครับการเริ่มต้นใน OG วันนี้เราจะเริ่มต้นแบบไหนดีจะเป็นแพ็กเกจเล็กก่อนแล้วค่อยพัฒนาเป็นแพ็กเกจกลางหรือแพ็กเกจใหญ่ดี ลองดูภาพนี้นะครับ เราเรียกว่า เค พี ไอ นะครับ ทุกท่านครับ เค พี ไอ นะครับ คือ Key Performance Index นะครับ คือปริมาณนะครับ ดัชนีการชี้วัดนะครับ ว่าตัวเราเองนะครับ จะมีออเดอร์เท่าไหร่ มีการสั่งซื้อเท่าไหร่ ผมมองภาพอย่างนี้นะฮะ ผมมองภาพว่าวันนี้ตลาดกาแฟใหญ่ เห็ดหลินจือดีนะครับ ตลาดกาแฟใหญ่ เห็ดหลินจือดีนะครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่มันอยู่คู่กันอยู่แล้วนะครับ กาแฟใครๆก็ดื่ม โกโก้ชาใครๆก็ดื่ม แต่ก่อนที่ท่านจะเริ่มต้น ท่านถามตนเองง่ายๆครับว่าวันนี้นะครับ ตัวของท่านมีสมาชิกในครอบครัวทั้งหมดกี่คนครับ สำหรับผมนะครับ มีเป็นสิบคนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้รับข้อมูลมาจาก Organogold นะครับ ซึ่งมีข้อมูลนี้สามารถ search ได้ทางอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ สองสิ่งนะครับที่เรามีแล้วก็แตกต่างอย่างมากเลยนะฮะ ก็คือเรื่องของปริมาณคาเฟอีนที่เราดูแลดีต่อสุขภาพมากเลยนะฮะ ปริมาณคาเฟอีน Organogold ต่ำที่สุดในกาแฟท้องตลาดนะครับ Organogold มีเห็ดหลินจือนะครับ เห็ดหลินจือสามารถล้างสารพิษได้ตั้งแต่ในตับนะครับ เพราะฉะนั้นเพียงแค่สองสิ่งนี้นะครับ ผมก็คิดถึงบุคคลที่ผมรักแล้วนะครับ คนในครอบครัวครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ญาติพี่น้องนะฮะ ดื่มกาแฟอยู่แล้วนะครับ แล้วญาติพี่น้องผมทุกคนนะฮะ หลายคนทำงานนะครับ ออกนอกบ้านก็ซื้อกาแฟแก้วหนึ่ง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ดื่มอยู่แล้ว วันนี้การซื้อ Organogold นะครับ สิบสาม บาท แพงสุดไม่เกิน สามสิบ บาท เพราะฉะนั้นผมไม่ลังเลเลยนะครับ ในการที่จะนำกาแฟ Organogold นั้นไปให้กับสมาชิกที่บ้านดื่ม เห็นไหมฮะ แค่ผมเองนึกถึงสมาชิกในบ้าน ซึ่งมีไม่ต่ำกว่า สิบ คน เพียงแค่นี้กาแฟผมก็หมดไปไม่ต่ำกว่า สอง โลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านนึกเหมือนผมสิครับ ท่านนึกสิครับว่าในบ้านของท่านนะครับ มีคนที่รักกี่คน นำสินค้ากาแฟซึ่งมีอยู่ เจ็ดถึงแปด รสชาติเลยนะฮะ นำกาแฟเหล่านี้ให้คนที่บ้านดื่ม แค่นี้แล้วก็หมดไป หนึ่ง โหลหรือ สอง โหลแล้ว ถูกต้องไหมครับ ข้อที่สองครับ ธุรกิจ Organogold เป็นการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่มนะฮะ เพราะฉะนั้นเครื่องดื่ม ลองนึกถึงภาพนะครับ เราเองมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องดื่ม อาหารและเครื่องดื่ม เราต้องรู้จักในการ test ทำตลาด ในการลองครับให้กับเพื่อนท่าน ให้กับลูกค้าท่านได้ลองชิมนะครับ ลองทดลองดูก่อนว่ารสชาตินี้เป็นยังไง รสชาตินี้เป็นยังไง ตัวนี้ชอบไหม ตัวนี้ชอบไหมนะฮะ เพราะฉะนั้นท่านลองนึกภาพดูนะฮะ วันนี้นะครับ เราเองอยากประสบความสำเร็จเยอะหรือน้อย ท่านตอบตัวเอง วันนี้อยากมีรายได้มากหรือน้อย ตอบตัวเอง อยากสำเร็จเร็วหรือช้า ก็ตอบตัวเองนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ต้องการสำเร็จเร็ว สำเร็จมาก สำเร็จไวนะครับ เพราะเราไม่มีเวลาครับ เราไม่ได้ทำเกมนะฮะ เราไม่ได้เล่นเกม แต่เรากำลังทำการค้าครับ ทุกท่านครับ การทำการค้านะครับ ถ้าวันนี้ท่านลงทุนทำการค้า ท่านกล้าเอาการค้าท่านอีกปีหนึ่งสำเร็จอย่างนั้นแหละครับ ดีกว่าไหมครับ ถ้าวันนี้เราสามารถสำเร็จกันได้ทันทีในเวลาเพียงไม่กี่วันนี้ ท่านจะต้องใช้สินค้าเท่าไหร่ในการแจกให้กับเพื่อนของท่าน ท่านจะใช้สินค้ามากเท่าไหร่ในการแจกให้กับลูกค้าท่านทำตลาด ตอบตัวเองนะครับ สำหรับผมเองนะฮะ ผมเริ่มต้นในข้อที่สองคือ sample ผมแจกลูกค้าผมนะครับ วันหนึ่งเป็น สิบ สิบลายครับ ผมแจกลูกค้าผมนะฮะ วันหนึ่งเป็น สิบ สิบลาย เพราะฉะนั้นกาแฟต้องใช้เท่าไหร่ ตอบตัวเองเลยนะครับ เพราะวันนี้ผมมอง Organogold คือทำธุรกิจครับ ผมไม่ได้มองว่า Organogold วันนี้คือเล่นเกมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ผมมีกาแฟไว้ทำตลาดไว้แจกเยอะๆนะครับ ก็จะมีโอกาสที่ลูกค้ากลับมาซื้อปลีกเยอะๆเหมือนกันนะครับ ข้อที่สามเห็นไหมครับ หลังจากเราจะแจกทำตลาด แล้วก็มีลูกค้านะครับกลับมาขอเป็นลูกค้าปลีกนะครับ เราพบลูกค้าวันละกี่คนล่ะครับ ตอบตัวเองสิครับ เราจะพบลูกค้าวันละหนึ่งคนก็ได้ ไม่พบเลยก็ได้ หรือจะพบวันละสิบคนเหมือนผมดี หรือจะพบวันละหลายหลายสิบคนเหมือนผมดีครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราพบลูกค้าเยอะโอกาสในการขายปลีกได้ก็เยอะอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ ต่อให้นะฮะ ต่อให้วันนี้ท่านไม่มีลูกค้ามาสมัครเป็นตัวแทนกับท่านเลย แต่กาแฟท่านสามารถขายได้ทุกๆวัน อย่าลืมนะครับ กำไรขายปลีกต่ำที่สุดคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อให้ไม่มีคนมาสมัครเป็นตัวแทนกับท่านเลย แต่ท่านสามารถขายกาแฟได้ทุกๆวัน กำไรต่ำที่สุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านี้เราก็มีธุรกิจที่มีความมั่นคงถาวรตลอดไปแล้ว ถูกต้องไหมครับ และสุดท้าย สต็อกครับ ท่านมีองค์กรหรือเปล่า ท่านลองนึกถึงภาพวันที่ท่านมีองค์กรนะครับ และองค์กรของท่านนะครับ ต้องการสินค้านะครับ เอาไปทำตลาดนะครับ ถ้าวันนี้เราไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ เป็นหลักชัย เป็นเสาหลักให้กับองค์กรเราเลย ในการนำสินค้าไปมอบให้กับคนที่เขารัก เพื่อทำตลาดก่อน เราจะเกิดอะไรขึ้น องค์กรเราจะโตเร็วหรือช้า ท่านตอบตัวเองไม่ต้องตอบผมนะครับ ตอบตัวเองนะครับว่าอยากสำเร็จเร็วหรือช้า อยากสำเร็จวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะเริ่มต้นสั่งซื้อสินค้าเป็นจำนวนเท่าไหร่ ตอบตนเองได้เลยในตอนนี้ครับ ถ้าท่านเปิดแพ็กเกจบรอนซ์ท่านจะได้แค่หนึ่งโหล เปิดแพ็กเกจ silver ได้ประมาณสามโหล เปิดแพ็กเกจ gold ได้ประมาณเจ็ดโหลนะครับ ผมเองที่บ้านหมดไปสองโหล ผมเองแจก sample ประมาณ สามถึงสี่ โหล ผมเองขายปลีกประมาณโหลหนึ่ง ผมเองไว้เป็นสต็อกไม่พออีกแล้ว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ที่เราได้พบกันมานะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะบอกทุกท่านด้วยเรื่องสำคัญง่ายๆ เพียงแค่โอกาสเท่านั้นเองครับ ท่านอาจจะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ ท่านอาจจะฟังจากผมตรงนี้นะครับ แล้วก็เกิดความสงสัยว่าดีจริงไหม ทำได้จริงไหม หรือว่าเอ๊ยยังไม่เข้าใจเลย ย้อนกลับไปฟังอีกสักสามรอบนะครับ แล้วเมื่อฟังสามรอบแล้วนะครับ ยังคงไม่เข้าใจ อย่าปฏิเสธโอกาสนี้นะครับ อย่าคิดว่าไม่เข้าใจเลย ฟังแล้วงงจังเลย ไม่ทำดีกว่า ผมยินดีครับ ที่จะบอกท่านว่าสามารถนะครับ ติดต่อกับผู้ที่ให้ชมคลิปนี้ แล้วขอพบกับผู้นำระดับเพชรของเรานะครับ แล้วผู้นำระดับเพชรของเราสามารถจะตอบท่านได้ว่าแผนการตลาด Organogold นั้น ช่องทางในการรับรายได้นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ทุกท่านครับ ตลาดกาแฟใหญ่เห็ดหลินจือดี อยากให้เจอผู้ประสบความสำเร็จของ Organogold จังเลยนะครับ วันนี้นะครับ การค้ากาแฟ OG นั้นยังไม่เปิดตัวเป็นทางการเลยนะครับ เราจะเปิดตัวเป็นทางการอีก สาม เดือนข้างหน้านี้ เพราะผมบันทึกในวันนี้คือเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราจะเปิดตัวเป็นทางการวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทุกท่านครับ สิ่งที่ผมคิดผมคิดอย่างนี้นะ ผมเดิมก่อนหน้านี้เป็นคนไม่ดื่มกาแฟ ผมเดิมก่อนหน้านี้เป็นคนที่ไม่เข้าใจตลาดกาแฟ เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะไปขายใคร ร้านกาแฟมีอยู่หน้าปากซอยหมู่บ้านผมเต็มไปหมดเลย ร้านกาแฟมีอยู่ทุกทุกที่ที่ผมจะไป ผมไม่รู้ว่าผมจะไปขายแข่งเขายังไง ผมไม่รู้ผมจะไปทำการตลาดกับเขาได้ยังไง แต่ผมรู้ว่าวันนี้ผลลัพธ์คือ OG เป็นเบอร์หนึ่งของโลก ผมปฏิเสธความจริงเรื่องนี้ไม่ได้ครับ ผมปฏิเสธเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆฮะ ผมทนอีกต่อไปไม่ได้ว่า เอ๊ะ ถ้าวันนี้ในเมื่อ OG พิสูจน์แล้วเป็นเบอร์หนึ่งของโลก และผมได้ยินชื่อแล้วว่า OG ผ่านหูผ่านตาผมแล้ว และผมตอบตัวเองไม่ได้ว่าถ้าผ่านไปอีกสิบปี ผมทิ้งโอกาสนี้ วันหนึ่งข้างหน้า คนในครอบครัวผมจะมาถามผมว่า คุณรู้จัก OG เมื่อสิบปีที่แล้วทำไมไม่รู้จักทำ ถ้าคุณเจอ OG เมื่อสิบปีที่แล้ว และเขาพิสูจน์มาแล้วเป็นเบอร์หนึ่งของโลก คุณจะแอนตี้อะไร คุณจะปฏิเสธอะไร แล้วคุณจะปล่อยโอกาสนี้ไปทำไม ผมตอบลูกหลานตอบญาติมิตรพี่น้องไม่ได้จริงๆครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านครับ โอกาสไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ และโอกาสนี้อยู่ตรงนี้แล้ว ต่อหน้าท่านแล้ว การลงทุนมากมายหรือเปล่าครับ ลงทุน สามหมื่นเจ็ดพัน ไอโฟน หก กำลังจะออกแล้วนะครับ ใช้เงินก็ สามหมื่น กว่าบาท ลงทุน Organogold ก็ สามหมื่น กว่าบาท ซื้อ iPhone หก สามหมื่น กว่าบาท แต่ Organogold สามหมื่น กว่าบาท แต่ท่านประสบความสำเร็จกับ Organogold ท่านสามารถซื้อ iPhone ได้ทุกวันเลยด้วยซ้ำ ถูกไหมครับ ขอให้เชื่อนะครับ เราอาจจะไม่รู้จักกันมาก่อนก็จริง แต่ผมมีความรู้สึกที่ดีจริงๆครับ กับอาชีพนี้ แล้วก็ผมเห็นภาพชัดเจนครับว่า Organogold จะเป็นธุรกิจสุดท้ายที่จะช่วยให้กับทุกชีวิต ทุกครอบครัวที่ดูคลิปนี้ ทุกๆโอกาสนี้ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกัน แล้วก็เป็นธุรกิจที่ดีมีความมั่นคงถาวรระยะยาวแน่นอนครับ ขอโชคดีนะครับ และเรามาพบกันที่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ